ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คุณครูชื่อนางสมพรประตังเวสานะคะ วันนี้เรามาเรียนหนังสือวิวิธภาษานะคะ วิวิธภาษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มสีชมพูนะคะ หนังสือเรียนภาษาไทยจะมีอยู่สองเล่มนะคะ จะเป็นวิวิธภาษาแล้วก็วรรณคดีวิจักรนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิวิธภาษานะคะ เริ่มเลยนะคะ บทที่หนึ่งเรื่องภาษามีพลังค่ะ หนังสือแล้วอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนที่มีจิตใจดี ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาสร้างสรรค์ ภาษาก่อประโยชน์ ภาษาสร้างความดี ถ้าคนที่ใช้ภาษาเป็นคนจิตใจไม่ดี ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นทางทำลาย สร้างความเดือดร้อน เป็นวาจาทุจริตนะคะ ดอกไม้ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นลั่นทม แล้วก็ดอกลั่นทม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกลีลาวดีนะคะ สำหรับเรื่องย่อเราก็ไว้อ่านเนื้อหานะคะ เรามาดูกันว่าต้นลั่นทมเป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ โตง่าย พบได้ในประเทศไทย ลาว กัมพูชา อินโดนีเซีย ฮาวาย ตาฮิติ เป็นต้นนะคะ เเราถือว่าเป็นดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้ประจำชาติ และก็เรียกดอกลั่นทมว่าจำปานะคะ สำหรับในประเทศไทยลั่นทมนิยมปลูกตามสถานที่สำคัญต่างๆ คือวัดที่สำคัญพระราชวังต่างๆ เช่นวัดสุทัศน์นะคะ แล้วก็พระราชวังบางปะอิน พระราชวังพญาไท ต้นลีลาวดีหรือต้นลั่นทม คนไทยจะนำต้นไม้ลั่นทมไปปลูกในบ้าน ไม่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 นิยมไปปลูกในบ้านนะคะ เพราะคำว่าลั่นทม มันจะมีเสียงคล้ายระทม ซึ่งหมายถึงเจ็บช้ำระกำใจ ปลูกแล้วจะนำทุกข์มาให้ ในปัจจุบันดอกไม้ชนิดนี้เปลี่ยนชื่อเป็น ลีลาวดีแทนนะคะ แล้วก็ กลับมาเป็นที่นิยมปลูกในบ้าน จนต้นลั่นทมมีราคาแพงขึ้น การปลูกดอกไม้ การเลือกดอกไม้ในงานมงคลนั้น แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยผูกพันกับภาษาเป็นอย่างยิ่งนะคะ เสียงและความหมายของ ภาษาก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทำให้มนุษย์ มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปตามของภาษาด้วย นักเรียนมาดูภาษามีพลัง ความหมายของคำนอกจากจะสื่อถึงสิ่งต่างๆแล้วยังสื่อถึงความรู้สึก ความคิด ค่านิยม วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ ภาษามีอิทธิพล มีพลังอำนาจต่อจิตใจของมนุษย์ ส่งผลให้พฤติกรรมของคนในสังคมเปลี่ยนแปลงได้ คำพูดของคนเป็นทางน้ำผึ้งหวานนะคะ ที่ทำให้เป็นสุข และก็ให้เกิดความรักเกลียดเครียดแค้นได้ ผู้ใดที่พูดไม่ดีคือผู้ที่ทำลายตน ดังคำกล่าวที่ว่าก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด เมื่อพูดแล้วคำพูดก็เป็นนายเรานะคะ นักเรียนมาดูข้อคิดของเรื่องนี้นะคะ พลังภาษาก็คืออำนาจของภาษา คนเรียนรู้ภาษาจากทุกคนและสิ่งรอบตัว พลังภาษามี จะมีข้อคิดดังนี้นะคะ หนึ่ง ภาษาเป็นผู้สร้างคนนะคะ สื่อสร้างสังคม ภาษามีอำนาจบังคับให้คนเราต้องปฏิบัติตามสังคม ตามความต้องการของสังคม ข้อสอง ภาษาสะท้อนความคิดเป็นตัวตนของคน ผู้ใช้ภาษาได้ดีจะทำให้ผู้อื่นมีความสุขจากการ จากการสื่อสารที่ดีนะคะ ในทางตรงกันข้ามผู้ใช้ภาษาถ้าเป็นคนจิตใจไม่ดีก็จะใช้ภาษาในทางทำลาย กล่าววาจาทุจริตทำให้คนรอบข้างนะเป็นทุกข์ สังคมจะเสื่อมในที่สุดนะคะ ข้อสาม การใช้ภาษาของคนในสังคมก็เกี่ยวพันกับวัฒนธรรมของคนในสังคมนั้นนะคะ การใช้ภาษาไทยจะต้องคำนึงถึงวัฒนธรรมต่างๆนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ จะมีแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งนะคะสำหรับให้นักเรียนที่อ่านหนังสือในเนื้อเรื่องภาษามีพลังเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูว่าเราอ่านแล้วเข้าใจไหมนะคะ ในแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งนี้ก็จะมีอยู่ห้าข้อ นักเรียนก็อ่านอ่านโจทย์นะคะ ข้อหนึ่ง เหตุใดดอกลั่นทมจึงไม่นิยมปลูกในบ้านนะคะ นักเรียนก็อ่านอ่านดูโจทย์นะคะ ข้อไหนที่นักเรียนอ่านแล้วเข้าใจแล้วคิดว่ามันถูกนักเรียนก็เลือกลงไป นักเรียนเลือกเฉพาะ ข้อที่ถูกนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ ไม่ต้องลอกคำตอบนะคะ ข้อหนึ่งจะมีข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ นักเรียนก็เลือกทำใส่สมุดนะคะ พอทำใส่สมุดเสร็จ นักเรียนก็ส่งในกลุ่มไลน์วิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ จะสแกน คิว อาร์ Code ลง ร่วมเลยนะคะ ครูก็จะเอา คิว อาร์ Code ลงข้างล่างไว้ให้นักเรียน ใครที่เข้ากลุ่มแล้ว ก็ส่งไปในนั้นเลย ส่วนคนที่ยังไม่เข้ากลุ่มนักเรียนก็สแกน คิว อาร์ Code ส่งงานเลยนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองก็จะมีอยู่สิบข้อ สิบข้อนี้นี่คุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถาม เอ่อ เพื่อที่จะทบทวนว่านักเรียนอ่านแล้วเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้านักเรียนตอบไม่ได้นักเรียนเปิดย้อนลงไปดูเนื้อหานะคะ แล้วมาตอบนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เขียนลง เอ่อ ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่ง ส่งในกลุ่มไลน์ วิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เหมือนแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่ง สรุปภาษามีพลัง ภาษามีพลังนะคะ มีอำนาจต่อจิตใจของคนเรา มีอิทธิพลทำให้พฤติกรรมของคนในสังคมเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คลิปนี้คุณครูก็ฝากแบบฝึกหัด สองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง ส่งลงใน กลุ่มไลน์มัธยมที่หนึ่ง วิชาภาษาไทยนะคะ แค่นี้ก็สวัสดีค่ะ